สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นการกลับมานะคะน่าจะเป็นในรอบประมาณเกือบ2ปีมั้งนะคะที่ส้มไม่ได้ทำดวงคนเกิด7วันรายสัปดาห์และคลิปนี้จะเป็นการกลับมาทำนะคะซึ่งคือถ้าจะให้ส้มทำคลิป12ราศีรายสัปดาห์คงจะไม่ไหวนะคะ เพราะเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นดวงคนเกิด7วันนะคะรายสัปดาห์ซึ่งเป็นคลิปที่ส้มทำเคยทำมาตั้งแต่เริ่มทำเมื่อประมาณ3ปีครึ่งอะที่แล้วอะนะคะก็จะกลับนำมาทำใหม่นะคะเพราะว่ามีหลายๆคนนะบอกว่าแบบอยากให้กลับมาทำนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะนะคะก็จะนำกลับมาทำเรื่อยๆนะคะในทุกๆสัปดาห์โดยจะเริ่มนะคะจากวันที่13ถึง19นะคะ13ถึง19ธันวาคม นะคะโอเคนะคะโดยการ แบ่งวันต่างๆนะคะส้มจะตัดที่6โมงเช้านะคะเพราะว่าส้มใช้หลักวันที่เวลาต่างๆตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะเพราะฉะนั้นจะตัดที่6นาฬิกานะคะขึ้นไปนะคะ <laughs> ไม่ต้องถามซ้ำแล้วนะจะไม่ได้ตัดที่เที่ยงคืนนะคะจะตัดที่6นาฬิกานะคะแล้วก็จะเริ่มทำนายจากวันอาทิตย์ด้วยนะคะทุกอย่างจะใช้หลักตามโหราศาสตร์ไทยหมดเลยแต่ใช้ไพ่ยิปซีในการดูนะคะเพราะฉะนั้นการทำนายครั้งนี้เหมือนเดิมเป็นการทำนายรวมและโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะโดยการนำเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ดีที่เหมาะสมกับคุณที่คุณคิดว่าเหมาะสมนำไปใช้ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้นะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะหรือต้องการที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องการเรียนดูดวงนะคะสนใจอยากเรียนดูดวงกับส้มการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคนะเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์นะคะ กลับมาทำก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ เริ่มจากเช้าวันอาทิตย์ค่ะจะเริ่มจากเรื่อง งานก่อนนะคะ งานนะคะชาววันอาทิตย์ การงานได้ The Devil ค่ะนะคะใบแรกการงานได้ The Devil ค่ะคุณมีพลังงานมหาศาลคุณรักงาน มันมีความทะเยอทะยานมีความอยากเต็มเปี่ยม คือแบบ ต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่คุณต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่ามีคนอิจฉาคุณอะ <laughs> นะคะในการที่คุณพยายามที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอะค่ะ คุณทำได้เพราะว่าไฟมันเต็มเปี่ยมแต่ก็ต้องระวังความใจร้อนคือคุณต้องควบคุมพลังงานไฟให้ได้นะไม่งั้นมันจะแผดเผาตัวคุณได้นะความอยากความอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ควบคุมให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีนะคะแต่ส้มมีความรู้สึกว่าจะสำเร็จนะในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ระวังคนอิจฉาหรือหาเรื่องไว้ด้วยนะคะคุณก็อย่าร้อนตามเนาะนะคะอาจจะต้องแบบ เอาจริงๆอะช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรที่อิจฉาคุณในเรื่องการงานเยอะมากๆนะคะเยอะสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นนิ่งไว้ นะคะอย่าร้อนตามดีที่สุดนะคะโอเค มาดูเงินนะคะเงินชาววันอาทิตย์ค่ะการเงินชาววันอาทิตย์ค่ะคุณคาดหวังไว้100แต่คุณอาจจะได้ 70-80 ค่ะยังไม่เท่ากับที่คุณคิดสักเท่าไหร่ด้วยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าได้ไพ่7เหรียญหัวกลับมันไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่ามันไม่เท่ากับที่คุณคาดหวังเอาไว้เท่านั้นเองนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะนะคะมันอาจจะมีเงินที่คุณคาดหวังไว้แต่มันอาจจะมาช้าหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ส้มจะเปิดไพ่ใบเดียวแหละนะคะความรักนะคะ ได้ไพ่5เหรียญค่ะมีคนตามจีบตามตือนะจ๊ะสำหรับคนโสดมีคนมาตามดูตามส่องไม่รู้คนเก่าหรือใหม่นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีแฟนแฟนก็ตามมาอกเอาใจหรือคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายตามแฟนก็ได้อย่างที่บอกไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะคะก็จะมีการตามกันไปทุกหนทุกแห่งตัวติดกันนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ค่ะ The Hierophant นะคะปวดหัวค่ะมาขึ้นหัวเลยความดันปวดหัวระวังช่วงหัวนะคะมันมีความรู้สึกอึดอัดช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบดูแลสุขภาพร่างกายหน่อยหายใจลึกๆบ่อยๆนะคะ มีอีกนะคะก็คือ โชคลาภนะคะ ทุกสัปดาห์มาจากไหนบ้างสัปดาห์นี้นะคะโชคลาภจะมาจากคนเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะแล้วก็คนที่เป็นเพศหญิงนะโชคลาภจะมาจากเพศหญิงนะคะที่ต่างวัยจากคุณมากๆนะคะ อาจจะมาจากพี่น้องที่เป็นเพศเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เลขนำโชคนะคะให้ด้วยนะ <laughs> ส้มให้2เลขนะคะ นะคะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ส้มให้ทุกสัปดาห์ เลข 9นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะชาววันอาทิตย์เลข9แล้วก็เลข3นะคะ โอเคเลข9แล้วก็เลข3ค่ะ โอเคมาต่อกันที่ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ13ถึง19การงานก่อนค่ะชาววันจันทร์การงานชาววันจันทร์ค่ะ คุณอาจจะจบ กับอะไรบางอย่างเดทนะคะช่วงนี้งานเยอะงานหนักมากอยากจะแบบออกจากงานบางคนอาจจะออกแล้วด้วยรอการเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานในช่วงนี้มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนื่อยคุณต้องรับผิดชอบอะไรที่มันเกินตัวมากๆเพราะฉะนั้นสู้นะถ้าสู้ไหวสู้ชนะช่วงเนี้ยมันเหมือนกับว่าไพ่มาบอกคุณว่าเฮ้ยสู้ดิ สู้แบบให้สุดแล้วคุณจะชนะแต่ถ้าเกิดท้อแล้วก็ไม่รอดแน่ต้องบอกว่าต้องกัดฟันสู้แล้วแหละคุณจะต้องเอาพลังกายพลังใจแห่งที่เป็นเรื่องของนักต่อสู้ขึ้นมาเลยในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะระมัดระวังหน่อยเนาะนะคะในสัปดาห์นี้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานอุปกรณ์ฟืนไฟอะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของความไม่ค่อยปลอดภัยได้นะเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะคะแนะนำทำบุญบริจาคเงินลงศพนะคะจะช่วยแก้เคล็ดตรงนี้ได้นะคะบางคนอาจจะมีการป่วยได้ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะทำบุญเสริมดวงไป การเงินค่ะ การเงินคุณมีเงินเข้านะเงินเข้าดีแต่ว่าเงินก็รั่วออกไปเลยเหมือนกันใจกว้างไงเลี้ยงเพื่อนฝูงนะคะบางคนก็มีรายจ่ายที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะแล้วก็มันก็รั่วเยอะเหมือนกันนะคะมีเงินเข้ามาคือใช้จ่ายคล่องต้องบอกแบบนี้นะคะ อย่าใจกว้างมากเกินไปเดี๋ยวเงินไม่เหลือนะคะ มาดูกันที่ความรักค่ะ ความรักนะคะ ยังคิดถึงวนเวียนอยู่กับอะไรเดิมๆเก่าๆมีการกลับไปหาคนเก่านะคะสำหรับชาววันจันทร์ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะจริงๆคนมีคู่ก็ต้องระวังที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะไปหาคนรักเก่านะคะแล้วก็ เหมือนกับภาพอะมันยังอยู่กันดีอยู่อะนะคะยังสามารถที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาก็ตามนะคะ โอเคมีความสัมพันธ์ต่างวัยเข้ามาเนาะนะคะความรักในช่วงนี้นะคะสำหรับชาววันจันทร์ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพชาววันจันทร์ค่ะมึนหัวค่ะ นะคะมึนหัว เครียดมึนหัวลงหัวก่อนเลยน้ำในหูไม่เท่ากันอาการมึนๆเลือดลมเดินไม่สะดวกระวังการลื่นล้มการมึนประมาณนี้ค่ะเลือดลมเดินไม่สะดวกนะคะระวังด้วยขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะขาไม่ค่อยแข็งแรงค่ะขาอ่อนง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็เดินเหินอะไรก็ระวังให้ดีด้วยนะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภนะมาจากทางไหนบ้างนะคะโชคลาภมาจากชาวมังกรนะคะ The Devil หรือเป็นคนรักเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าที่ไม่ค่อยชอบคุณก็ได้นะเป็นหัวหน้าที่ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่นะคะเอามาดูเลขนำโชคจ้ะ เลขนำโชคชาววันจันทร์นะคะ เลขนำโชคชาววันจันทร์ค่ะ เอาไปทำอะไรก็ได้นะจ๊ะ เลข4ค่ะ เลข4แล้วก็เลข1นะคะเลข4และเลข1ค่ะ โอเคชาววันอังคารนะคะ ช่วงเวลาที่ส้มสับไพ่นี่ก็สามารถที่จะแบบ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยถ้าคุณเป็นคนเกิดวันไหนเนาะนะคะขอบคุณสำหรับคนที่จะทำ time stamp ให้ด้วยค่ะล่วงหน้า นะคะ วันอังคารค่ะชาววันอังคารในเรื่องของงานค่ะ ชาววันอังคารในเรื่องของการทำงานค่ะมันจะต้องมีการทำงานกันเป็นทีมแล้วแหละนะคะจะต้องมีการคุยงานเคลียร์งานกันนะคะกับคนรวมกลุ่มเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการแบบถกเถียงกันหน่อยนะคะประมาณนี้แล้วก็ระวังความใจร้อนของเราด้วยนะคะที่อาจจะทำให้เกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ การเงินค่ะ การเงิน judgment นะคะการเงินคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่คุณเคยทำมานะคะ การเงินเนี่ยต้องระวังบางคนอาจจะมีในเรื่องของคดีความไฟแนนซ์จดหมายเรียกเก็บขึ้นศาลอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าบางคนก่อนหน้านี้อาจจะใช้จ่ายเงินเกินตัวต้องบอกนะคะอาจจะใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะหรือว่า ถ้าไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องมานะคะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อการเงินเต็มที่เลยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะคะจัดการให้มันถูกต้องปัญหามันก็จะไม่เกิดเนาะนะคะหลีกเลี่ยงได้นะคะ สุขภาพนะคะเอาความรักก่อน ความรักนะคะ The Sun จ้านะคะหลายคนอาจจะมีลูกนะหลายคนอาจจะตั้งครรภ์หรือคลอดลูกในช่วงนี้นะคะหลายคนมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาค่ะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่แทรกเข้ามานะคะอาจจะเจอคนที่อายุอ่อนกว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ที่แทรกเข้ามาช่วงนี้ชุ่มชื่นนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นโสดคุณก็อารมณ์ดีรู้สึกว่าเติมความรักให้ตัวเองได้เต็มเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะค่อนข้างดีนะสดใสคนมีคู่ก็ค่อนข้างสดใส นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาที่รึงรังมาแล้วมันก็จะยังมีอยู่สำหรับความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาแหละนะคะ สุขภาพชาววันอังคารค่ะ สุขภาพนอนไม่หลับ คิดมากไปเองนอนไม่หลับอย่างที่บอกมันอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินหรือว่าการทำงานอะไรก็ตามในช่วงนี้ทำให้คุณคิดมากนอนไม่ค่อยหลับเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นเองนะคะพอนอนไม่หลับมันก็จะเป็นโรคได้หลายโรคนะ นะคะโรคแทรกซ้อนได้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะคะ โอเคมาดูกันที่โชคลาภนะคะ โชคลาภจะมาจากผู้หญิงค่ะที่มีความละเอียดรอบคอบทำงานเก่งแม่คุณพี่น้องคุณผู้หญิงรอบตัวคุณหัวหน้างานคุณค่ะนะคะ เลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคชาววันอังคารนะ เสียงไพ่ดังมากเลยเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัย นะคะเลขนำโชคชาววันอังคารค่ะ ส้มให้2เลขนะเอาไปทำอะไรก็ได้เลข7ค่ะแล้วก็เลข9ค่ะเลข7และเลข9นะคะ7และ9ค่ะโอเค ชาววันพุธนะจ๊ะ ชาววันพุธตั้งจิตอธิษฐานได้เลยค่ะ ชาววันพุธนะคะ ส้มรวมหมดนะพุธกลางวันพุธกลางคืนรวมหมดเลยนะคะ ชาววันพุธค่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการงานชาววันพุธโอเค ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะถ้าคุณมีลูกน้องลูกน้องก็ฟังคุณราบรื่นค่ะไม่มีปัญหาการงานดีมากบางคนได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีสุดๆไปเลยการงานคือแบบอุ้ยเวอร์วังดีมากเลยนะคะบางคนอาจจะแบบอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในเรื่องของงานนะคะหรืออยากเรียนต่อเพิ่มอะไรประมาณนี้ดีมากหัวไบรท์เยี่ยมเลยนะคะไพ่ดีค่ะมาดูกันที่การเงินชาววันพุธค่ะการเงินชาววันพุธ The Lovers นะคะบางคนมีเกณฑ์เสียเงินให้กับคนรักหรือคนที่เราสงสารใจอ่อนเอ็นดูนะคะในบางคนแฟนมีเกณฑ์เสียเงินให้เรา <laughs> ไม่เราเสียเงินให้แฟนแฟนก็เสียเงินให้เราละค่ะงานนี้ก็ยังมีคนที่ช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะถือว่าดีในเรื่องเงินนะคะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่ว่ามีคนมาช่วยค่ะนะคะ ความรักค่ะนะคะ ความรักนะคะของชาววันพุธนะคะเนี่ยเรื่องเงินมีการช่วยเหลือกันแต่ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะในบางช่วงเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยภายในสัปดาห์เดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นความปัญหาความรักบางทีคุยกันแล้วตกลงกันไม่ได้ นะคะฉันช่วยเธอไปแล้วเธอใช้เท่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบตกลงกันไม่ได้ก็ต้องระวัง บางทีอาจจะมีบางฝั่งที่มีความรู้สึกว่าอยากมีความสัมพันธ์เพิ่มเติมก็อีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมแหละนะคะใครจะไปยอมนะคะก็อาจจะมีปัญหากันในเรื่องนี้ได้นะคะต้องระวังคนโสดก็ยังรู้สึกว่าแบบ ใครที่เข้ามาก็ยังรู้สึกว่าไม่โอเคนะในช่วงนี้นะคะ เอามาดูกันนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ สุขภาพเป็นความเครียดความดันสูงการกดดันตัวเองต่างๆบางคนอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะแต่ส้มว่าไม่ได้ใหญ่เป็นเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆนะคะหรือเป็นการเอาส่องกล้องเข้าไปผ่าตัดอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ส่วนใหญ่เป็นความเครียดนะที่จะทำให้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง นะคะอย่ากดดันตัวเองมาก โชคลาภค่ะ โชคลาภชาววันพุธนะคะ Page of Swords นะคะโชคลาภจะมาจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณเป็นผู้ชายค่ะนะคะจะมีลักษณะไม่ดื้อค่ะนะคะเขาจะเป็นคนไม่ดื้อนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรก็คิดก่อนเสมอเลยคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนชอบพูดแขวะคุณก็ได้คนนี้นะคะแต่ว่าเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณนะไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องหรือว่า ลูกอะไรประมาณนี้นะคะ เลขนำโชคนะจ๊ะ เลขนำโชคสำหรับ ชาววันพุธนะคะเลขนำโชคชาววันพุธค่ะส้มให้2เลขนะคะก็ ไปพิจารณากันเอาเองนะคะ7นะคะ7แล้วก็8ค่ะ7แล้วก็8นะคะ7แล้วก็8ค่ะโอเค ชาววันพฤหัสค่ะรอได้เลยนะคะ ชาววันพฤหัสบดีนะคะ ชาววันพฤหัสบดีค่ะ โอเค มาดูกันว่าในเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างนะ ในเรื่องงานก่อนนะคะ ชาววันพฤหัส ชาววันพฤหัสในเรื่องของงานค่ะ งานในสัปดาห์ หน้านะคะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำงานคนเดียว ก้าวดาบหัวกลับ ต้องทำงานคนเดียว ต้องไฟหน่อย ไฟด้วยตัวเอง หวังพึ่งใครไม่ได้อะค่ะ นะคะ บางทีก็แบบไม่มีใครฟังเราแบบนี้ก็มี เพราะฉะนั้นสู้ด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเองจะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่า ใครทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะช่วงนี้อาจจะต้องทำด้วยตัวเอง ต้องควบคุมด้วยตัวเองนะคะ ถ้าหวังพึ่งพาใคร เขาอาจจะทำให้เรางานเสียได้นั่นแหละนะคะ ชาววันพฤหัสนิดนึงนิดนึงค่ะ นะคะ มาดูเงินซิดีไหม ชาววันพฤหัส เอาเงินดีจ้านะคะ Nine of Wands นะคะเหนื่อยแต่ได้เงินเนาะมาเรื่อยๆนะคะ ถ้ายิ่งมีการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็ตามนะคะ ได้เดินทางสักหน่อยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่า เอาจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ชาววันพฤหัสได้เงินคือคำพูด คุณพูดจาดีและมีเสน่ห์มาก ยิ่งทำให้ได้เงินดีเลยอะนะคะ ดีมากๆนะคะสำหรับชาววันพฤหัสเงินดีนะคะ ความรักชาววันพฤหัสนะคะ ความรักเดอะมูนหัวกลับ เอ๊ะ มันมีเรื่องของหนี้สิน มันมีเรื่องเงินเข้ามานะ แซมในเรื่องของความรัก มีความกดดันเข้ามาในความสัมพันธ์ มีเรื่องกดดันเข้ามาทำให้เราคิดว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปนะคะ ก็ใจเย็นๆละค่ะนะคะสำหรับคนโสดอาจจะต้องระวังความสัมพันธ์ซ้อนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจก็ค่อยๆดู ช่วงนี้ชาววันพฤหัสอาจจะต้องใจเย็นสักหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ สุขภาพค่ะ สุขภาพชาววันพฤหัส Page of Swords แข็งแรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรมานะคะ พบหมอแล้วก็แข็งแรงดีนะคะ ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ อาจจะมีโรคลมเล็กน้อยนะคะ เลือดลมไม่ปกติเล็กๆน้อยๆค่ะ นะคะ มีน้อยมากนะคะ ถ้าเป็นอะไรมาก็น่าจะหายดีด้วยนะคะ แข็งแรงดีนะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภนะคะ จะมาจาก เหมือนอาจจะเป็นคนธาตุน้ำอะมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่บางทีทำงานแล้วไม่ค่อยถูกกับคุณเท่าไหร่ แต่โชคลาภจะมาจากเขาอะค่ะ เป็นผู้หญิงเหมือนคุณนะคะ เป็นเหมือนเป็นกลุ่มก้อนที่ชอบแบบรวมกลุ่มเมาส์อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูว่าแบบเฮ้ย เขาเมาส์อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลขนำโชคชาววันพฤหัสจ้ะ 1 เดือนเอาไม่ใช่1 เดือน1 สัปดาห์ส้มให้หนเดียวนะคะ0กับ8ค่ะ0กับ8นะคะ0กับ8เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะเลขนี้นะ โอเคชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างคะการทำงานนะคะ ในช่วง วันที่ 13 ถึง 19 นะคะการงานชาววันศุกร์ค่ะ การงานชาววันศุกร์ King of Pentacles หัวกลับนะคะเอ๊ะหัวหน้างานไม่ค่อยชอบคุณไหมหรือเขาอาจจะกังวลนะคะเขากลัวคุณทำงานพลาดหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่ชอบคุณนะแต่เขากลัวคุณทำงานพลาด นะคะเขาอาจจะเพ่งเล็งคุณกังวลไปหมดว่าคุณอาจจะทำงานพลาดหรือคุณจะออกจากงานตอนไหนอะไรประมาณนั้นนะคะเขากังวลตัวคุณเองก็กังวลเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตเกี่ยวกับการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ ค่อนข้างกังวลเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากังวลก็ต้องยิ่งทำให้ดีขึ้นนะคะต้องยิ่งทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเคยไว้ใจเราให้เขาหันกลับมาไว้ใจเรานะคะ การเงินค่ะการเงินชาววันศุกร์นะคะ The Hermit การเงินคล่องตัวดีนะคะในช่วงนี้อาจจะมีภาระที่เกี่ยวกับบรรดาญาติๆที่คุณต้องใช้จ่ายแต่คล่องตัวดีมากนะคะ The Hermit นะคะ ต้องหา เหมือนกับต้องหาช่องทาง ทางการเงินด้วยตัวเองแต่สามารถหาได้ นะคะคุณไม่ต้องหวังพึ่งพาใครนะคะพึ่ง connection ทางด้านการเงินอาจจะน้อยแต่ว่าหาได้ด้วยตัวเองนี่แหละนะคะ ความรักชาววันศุกร์ ประชดกันนะคะอาจจะมีการบล็อกไม่คุยนะคะหรือว่าประชดกันตลอดเวลาเลยนะคะอันนี้5ดาบหัวกลับนะคะแกล้งกันประชดกันนะคะหรือปกปิดปิดบังกันก็ได้ไม่ซื่อต่อกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนโสดก็ต้องระวังคนที่อาจจะยังไม่ได้จริงใจเข้ามานะคะในช่วงนี้นะ สุขภาพ เนาะสุขภาพชาววันศุกร์สุขภาพแข็งแรงดีแต่ระวังท้องผูก ระวังท้องผูกนะ ปัญหาสายตานิดหน่อยนะคะแต่ระวังท้องผูกนิ่ว เป็นก้อนๆนะคะช่วงล่างท้องผูกนิ่วอะไรประมาณนี้ค่ะนะ โรคที่เกี่ยวกับก้อนเนื้ออะไรเล็กๆน้อยๆยุบยับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะประมาณนี้ค่ะตั้งแต่ช่วงเอวลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่แข็งแรงแต่เหมือนกับว่ามันจะค่อยๆพอกพูนหรือทวีคูณเพราะฉะนั้นก็ไปตรวจดีกว่าถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ค่อยโอเคเนาะแต่ว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคุณค่อนข้างดื่มน้ำน้อยนะคะ โชคลาภค่ะมาจากไหนโชคลาภชาววันศุกร์นะคะ Page of Pentacles จะมาจากคนที่เด็กกว่าหรือว่าหน้าเด็กกว่าเป็นผู้ชายเป็นเด็กผู้ชายนะคะเด็กกว่าหรือว่าหน้าเด็กกว่าคนผิวขาวร่างเล็กนะคะผู้ชายนะ เลขนำโชคนะคะเลขนำโชคชาว วันศุกร์นะคะเลขนำโชคชาววันศุกร์ค่ะส้มให้2เลขนะจ๊ะ เลข 0แล้วกันเลข0กับเลข9 0หรือ9หรือ1หรือ9นะคะ0หรือ9หรือ1หรือ9นะคะ โอเคค่ะ วันเสาร์ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ วันเสาร์นะจ๊ะ โอเควันเสาร์ค่ะการงานเริ่มที่การงานก่อนเลยค่ะ วันเสาร์การงานเป็นยังไงบ้างคะ Judgment นะคะหลายคนอาจจะประกาศตัวเองค่ะลาออกนะคะบางคนถูกให้ออกนะคะในบางคนนะคะมีความก้าวหน้าต้องบอกว่าไพ่ใบนี้คือแบบว่า <laughs> มันได้หลายอย่างค่ะบางคนอาจจะได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงนะคะมีการโปรโมทงานแบบ คือต้องบอกว่า มันกลับกันเลยอ่ะในบางคนอ่ะนะคะ อาจจะแบบได้รับหน้าที่นะคะที่ เป็นแบบผู้คนยอมรับโหวตให้คุณได้ทำหน้าที่อะไรที่แบบทำให้คุณมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นเลยนะคะจัดเมนขึ้นมาส้มว่าจริงๆไพ่ใบนี้น่าจะเป็นผลดีมากกว่าด้วยนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงก็จะดีมากๆนะคะมาดูการเงินค่ะชาววันเสาร์การเงินชาววันเสาร์ The Hermit หัวกลับเงินไม่ค่อยคล่องอะค่ะ นะคะอย่างที่บอกว่าความก้าวหน้าในงานอาจจะดีมากๆแต่ว่าการเงินไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะมีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีคนช่วยด้วยแล้วก็เงินอาจจะติดขัดด้วยคือต้องบอกว่าภาระ แวดล้อมพี่น้องอะไรเยอะมากๆจนแบบอาจจะมีสะดุดได้เพราะฉะนั้นเซฟเงินนะคะแล้วก็ บริหารการเงินไว้ตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปจะออกมาก่อนนะระวังการโดนหลอกโดนโกงระวังการโดนหลอกโดนโกงเกี่ยวกับเรื่องเงินการถูกเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องเงินไว้ด้วยนะชาววันเสาร์นะ ความรักค่ะ ความรักชาววันเสาร์ค่ะระวังการคิดไม่ซื่อแต่ว่าเขาไม่ไปจากเรา <laughs> เขาทำไม่ซื่อกับเราอะแต่เขาไม่ไปจากเราเขาปกปิดปิดบังเขาบล็อกเรานะคะแต่เขาไม่ยอมไปสักทีเขาไปไปมามาค่ะนะคะแล้วก็กับคนโสดเนี่ยอาจจะเจอคนที่ปกปิดปิดบังอะไรเราก็ได้นะคะตัวเราเองก็ยังไม่อยากจะเสี่ยงกับคนที่เข้ามาด้วยนะจะเป็นอารมณ์ที่ยังไม่อยากจะเสี่ยงที่จะมีแฟนแหละขอดูไปก่อนนะคะ สุขภาพค่ะสุขภาพชาววันเสาร์ Queen of Cups ระวังเบาหวานนะคะระวังเบาหวานระวังการทานมากเกินไปกรดไหลย้อนนะช่วงนี้มาอีกแล้วกินเยอะช่วงนี้กินเยอะนะคะชาววันเสาร์นะคะหยุดปากไม่ได้เลยช่วงนี้นะคะระวังทานอาหารแบบอาหารเป็นพิษแล้วอ้วกอาหารเป็นพิษได้ระวังนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับอาหารการกินมากกว่านะคะน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะ มาดูกันสำหรับโชคลาภนะ โชคลาภชาววันเสาร์นะคะ The Magician โชคลาภมีโชคลาภนะคะ อาจจะมาจากหมอดูที่เป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้ชายชาววันพุธ ผู้ชายชาวราศีกัน หรือเป็นคนฉลาดที่อยู่รอบตัวคุณก็ได้เป็นผู้ชายนะคะ มีโชคลาภอ่ะนะคะ ได้โชคลาภมาช่วยแน่ เลขนำโชคชาววันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคชาววันเสาร์นะคะ เลขนำโชคชาววันเสาร์ ส้มให้2เลขนะคะ เลข8นะคะ แล้วก็ เลข10เลข8แล้วก็10ค่ะ เอาขึ้นมา3ให้เลยจ้ะนะคะ8แล้วก็10นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปของส้มนะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ